สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนากุมนะฮะเป็นการทำนายดาวจร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมจะใช้ดาวใหญ่สามองค์นะฮะ ราหูพฤหัสเสาร์เนี่ยในการทำนายดาวปีนะฮะคลิปนี้เป็นการเป็นคลิปที่ทำนายทั้งปีนะฮะส่วนในคลิปที่ว่าทำนายเป็นเดือนๆที่เคยทำอยู่ก็ทำก็ก็ก็ทำอยู่นะฮะก็ทำอยู่แต่อันเนี้ยจะเป็นเค้าโครงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของลัคนากุม นะฮะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เรียกว่า เป็นปีใหญ่ก็ได้ มันไม่ได้ เป็นปีเหมือนกับก็ปีทั่วๆไปฮะแต่ว่ามันใหญ่ตรงไหนล่ะ ปีนี้ไม่เหมือนปีอื่นตรงที่ว่า ดาวทุกดวงย้ายทุกดวง นะฮะบางปีเนี่ย ดาวเดือนเนี่ยเขาย้ายแต่ดาวปีเขาไม่ได้ย้ายแต่ปีเนี้ย พร้อมใจกันเลย ทุกดวงย้ายหมดนะฮะ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธศุกร์ท่านก็ย้ายของท่านเกตด้วยท่านก็ย้ายของท่าน ในแต่ละเดือนอยู่แล้ว นะฮะอาจจะมีพระเกตสองเดือนนะฮะ อังคารก็เกือบเกือบสองเดือนประมาณสี่สิบห้าวันโดยประมาณอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะฮะประมาณนั้นนะอังคารนะฮะ แต่ส่วนดาวใหญ่เนี่ยที่ย้ายกันปีหนึ่งปีครึ่งสองปีครึ่งแม้กระทั่งมฤตยูดาวเจ็ดปีก็ย้ายในเนี่ยปีนี้ก็ย้ายด้วยเหมือนกันนะฮะเริ่มจากหนึ่งมีนาเนี่ย หนึ่งมีนาหกสิบหกเนี่ยเสาร์เนี่ยจะย้ายจากมังกรไปสู่กุมนะฮะถัดมาอีกไม่กี่วันอาทิตย์หนึ่ง มฤตยูที่ถอยหลังจากพฤษภมาเข้าสู่เมษเนี่ย นะฮะก็จะย้ายจากเมษไปสู่พฤษภด้วยเหมือนกันนะฮะหลังสงกรานต์สิบเก้าเมษาสงกรานต์ก็ได้อ่าเรียกว่าสงกรานต์ก็ว่าได้สิบเก้าเมษาเนี่ย พระราชจะย้ายจากมีนไปอยู่ที่เมษนะฮะปิดท้ายด้วยพระราหูครับสิบเจ็ดตุลานะฮะย้ายจากเมษมาสู่มีนนะฮะเรียกว่าย้ายกันครบนะทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้มันเหมือนกับล้างไพ่ก็ได้ครับ ล้างไพ่ก็ได้ พอย้ายกันหมดเรื่องราวก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยเรียกว่าทั้งดวงเลยดีกว่าเปลี่ยนกันทั้งดวงหกหกนี่เปลี่ยนกันทั้งดวงใช้คำนี้ก็ได้นะฮะก็ใครเริ่มต้นได้ดีก็ดี <laughs> เปลี่ยนนะใครเผลอไผลนะฮะไม่ทันระวังก็อันนี้ก็อาจจะมีเหนื่อยๆบ้างก็ธรรมดาของคนเราเนี่ยนะฮะ มาเริ่มจากใครดี อ่าลัคนากุมเนี่ยดาวประจำตัวท่านก็คือดาวราหูนะ ราหูเนี่ยปัจจุบันไปอยู่ที่เมษเนี่ย ราศีราศีเมษเนี่ย ภพสหัชชะ นะฮะ ภพสหัสหัชชะคืออะไรบ้างสหัชชะจะเรียกว่าสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรได้ทั้งนั้น เพื่อนญาติ เนี่ยสหัชชะนะฮะ เมื่ออยู่อย่างเงี้ยราหูอยู่ตรงนี้ ถือว่าตำแหน่งเนี้ย ไม่ไม่ค่อยให้โทษนะฮะเป็นจุดที่เรียกว่า จะเรียกว่าจุดดีก็ได้ฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะเรียกว่าจุดดีก็ได้นะฮะจะเรียกว่าจุดดีเพราะราหู อยู่ตรงเนี้ย ลมอยู่ไฟเนี่ยนะฮะให้นึกถึงไฟในเตาเนี่ยคุณเอาพัดไปโบกเนี่ยฮะเตาอั้งโล่เนี้ย โชติช่วงฟรึด นะฮะหรือกองไฟโดนลมเนี้ยพรึบขึ้นมาเลยนะฮะประมาณอย่างนี้เลยนะฮะประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ ราหูตรงเนี้ยมีพลังนะผมบอกให้นะฮะจะเรียกว่า อ่าจะ ตำแหน่งยงยศก็ได้อะเยอะอะพูดเอาเป็นว่าดีอะอ่ะ ดี แต่จะให้ราศี กุมภ์ทั้งหมดดีหมดเลยไม่ได้อ้าวไหนบอกว่าดีไงฟังก่อน นะฮะฟังก่อน กุมทั้งหมดเป็นล้านล้านคนจะดีเหมือนกันร้ายเหมือนกันมันไม่ได้ ทำไมไม่ได้ล่ะ เราก็ต้องดูที่ไปที่อ้าวอย่างเช่น ราหูอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยผมบอกว่าดี แต่คุณต้องดูบริบทของเขาด้วยว่าปีนี้ หกหกเนี่ย เขามาอย่างไรล่ะเขามาดีหรือเปล่า เอ๊ะแล้วฉันจะดูยังไงก็อยู่ตรงเนี้ย ก็ต้องไปถามท่านทักษาละทีนี้ ไปถามท่านทักษาได้เท่านั้นนะทักษาเท่านั้นที่จะบอกเราว่าบริบทของราหูสำหรับท่านในปีนี้ เป็นอย่างไรเราเกิดมา ราหู ก็มีทักษะที่แตกต่างกันอยู่แล้ว <coughs> นะ จร ก็ต้องแตกต่างกันออกไปด้วยนั่นไงทำให้ราหูแต่ละคนไม่เหมือนบริบทที่มาอยู่ตรงนี้เหมือนอ่ะเขาอยู่ตรงนี้เหมือนกันภพเรือนเหมือนกันดาวเดียวกันลัคนาเดียวกันแต่บริบทที่มาไม่เหมือนมาอ่ะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะฮะ ต่อให้ บริบทมาเดียวกันเอาเช่นเป็นสีเหมือนกันเนี่ย ยังไม่เหมือนกันเลยอ้าวแล้วยังไงแต่ตรงเนี้ยบอกไม่ได้เพราะอะไรสมมุติว่ามีฝนห่าใหญ่อยู่ห่าหนึ่งตกลงมา บางคนเปียกตั้งแต่หัวจดเท้ายันกางเกงในเลยชุ่มทั้งตัวเลย ฮะบางคนก็เปียกครึ่งตัวก็ได้อ่ะเปียกหน่อยนึงก็ได้อยู่ไปแอบทันในศาลา โดนละอองฝนเย็นๆสบายนะอยู่ในบ้านหลบทันครับอยู่ในบ้านก่อนนะ ลมก็ไม่โดน ฝนก็ไม่โดนแต่รู้นะว่าฝนตกอ่ะ ก็ถ้าฝนนี้เป็นสิ่งดีงามล่ะไอ้ที่ถูกทั่วตัวเลยเนี่ย ก็โชคใหญ่ละสินะฮะไอ้ที่โดนน้อยลงมาก็ลดหลั่นกันไป อยู่ในบ้านล่ะ อืมโชคดีมาฉันไม่ได้อะไรกับเขาเลยนี่ไง นี่ไง เหมือนกันอีกก็ถ้าฝนนี้เป็นเรื่องของความไม่ดีงามล่ะ นะ โดนทั่วตัวเนี่ยเป็นไง โดนทั้งโดนทั้งแบบว่าโดนจมเขี้ยวเลยอะนะฮะบางคนก็โดนนิดๆหน่อยๆบางคนรู้ว่าไม่ดีนะเออแต่ฉันไม่เป็นอะไรเลยอ้าวฉันหลบในบ้านทันนี่ไงเนี่ยมันอย่างตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมไม่รู้ตรงเนี้ยผมไม่รู้มันแล้วแต่คนเห็นไหมนอกจากดาวเดียวกันลัคนาเดียวกันอยู่ตำแหน่งเดียวกันทักษะเอ้าเหมือนกันอีกแต่ฝนหานั้นน่ะมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมเอ่ยประมาณนี้เข้าใจไหมเอ่ยมันมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะมันมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลยมันทำถึงว่าลัคนากุมถึงได้มีคนเป็นล้านๆถึงได้ไม่เหมือนกันนี่ไงนะฮะนี่ไงนะฮะและอีกอย่างหนึ่งเกิดมามีดาวเดิมทุกคนสิบดวงเหมือนกันแต่ตำแหน่งที่ดาวอยู่ในจักรราศีอยู่คนละที่คนละทางบางดาวก็เหมือนกันบางดาวก็แตกต่างกันอ่านะฮะบางดาวก็แตกต่างกันนะฮะเห็นไหมมันก็เรื่องราวก็แตกต่างกันนอกจากเราจะดูว่ากุมไปอยู่ที่เมษเหมือนกันราศีเดียวกันภพเรือนเดียวกันนะทักษะก็เดียวกันอีกแต่ดาวเดิมไม่เหมือนกันเห็นไหมที่เมษมีใครตุลนะมีใครถ้าคู่มิตรแล้วก็ส่งผลดีงามให้ถ้าคู่ศัตรูก็เบียดบังถึงฉันเป็นสีถ้าเจอคู่มิตรก็ส่งเสริมให้มากขึ้นละทีนี้โอ้โหทีนี้ติดปีกไปเลยเป็นสีเจอคู่ศัตรูก็ต้องมีอะไรมาบั่นทอนนะฮะถ้าเป็นกาลีล่ะถ้ามีคู่มิตรล่ะก็อาจจะพอมีตัวช่วยบ้างแต่เสียนะยังไงก็ต้องเสียแต่มีอาจจะมีอะไรมาช่วยบ้างก็ถ้าเจอกาลีอีกอะเจอคู่ศัตรูอีกอะไม่ใช่เจอกาลีเจอคู่สมมติว่าเขาเป็นกาลีเองไปเจอคู่ศัตรูเนี่ยอันนี้ก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์เหมือนกับฝนโดนทั้งตัวโอ้เรียบร้อยเลยประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยถึงบอกอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเป็นหลักให้คิดนะฮะเป็นหลักให้คิดอ่ะเรามาเริ่มก่อนตรงนี้ไม่เห็นทักษะไม่เห็นดาวเดิมก็เอามันแบบว่าจรล้วนๆก็แล้วกันเผื่อเป็นแนวทางของชีวิตแนวทางนะจะให้มันเป๊ะก็กระไรอยู่นะทักษะก็ไม่เห็นใช่ไหมอย่างที่บอกอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่เนี่ยมันทำให้มีอะไรเปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปเป็นเรื่องอื่นๆไม่ใช่อย่างนั้นมันเปลี่ยนในหัวข้อนี้ล่ะมันเปลี่ยนในหัวข้อนี้ล่ะนะมาเริ่มกันว่าจรล้วนๆเป็นยังไง ราศีกุมไปอยู่ที่เมษเนี่ย นะฮะกุมอ่าราหูเนี่ยไปอยู่ที่เมษเนี่ยราหูคือคุณเองเนี่ยไปอยู่ที่เมษนะฮะ คุณไปอยู่ที่เมษภพสหัชชะสหัชชะคืออาจจะมีการติดต่อ ราหูอยู่ตั้งแต่ มีนาหกห้าถึงสิบเจ็ดตุลาหกหกนะ นะฮะผลนี้ก็จะอยู่ที่ตามวันเวลานั่นแหละ อาจจะมีการติดต่ออะไรก็ได้ อาจจะมีการเข้าสังคมอะไรก็ได้ อาจจะมีการสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับญาติ หรือไม่ก็พี่น้อง เพื่อน เนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างเงี้ยกับเขาในช่วงปีครึ่งเนี้ยมากหน่อย ดีร้าย ก็เอาสีเอาทักษะมาใส่นะฮะเป็นสีก็ติดต่อกันในเรื่องดีๆก็ได้ครับ นะฮะเป็นกาลีก็อาจจะเอาความเดือดร้อนไปพึ่งพาเขาก็ได้เนี่ย ประมาณอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยอ่านะ ประมาณอย่างเงี้ยไอ้ส่วนดาวเดิมไม่รู้ก็ว่ากันตามดาวเดิมนี่แหละใครอยู่ตรงไหนก็ว่ากันไปแต่ละคนก็จะพลิกออกไปอีกแบบอีกแบบหนึ่งนะ พอคุณอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยว วันที่หนึ่งมีนาคมพระเสาร์จะยกไปสู่ราศีกุมทับลัก ทีนี้เสาทับลักก็เหมือนเดิมฮะ ใครมาไปไหนอย่างไรให้ดูบริบทซิ ดีร้ายอย่างไรไปถามท่านทักษะเอาแล้วกัน นะ เสาทับลัก อันดับแรกเลย อันนี้ไม่ต้องดูทักษะก็ได้เนาะ ทายทุกข์ให้ทายโทษทุกข์ให้ทายเสาเนี่ยฮะประมาณเนี้ย เหมือนกับมีความทุกข์มา ใช่ มันเหมือนกับมีความทุกข์มาทับลัคนาก็ได้ เป็นอย่างนั้นนะมันมีความทุกข์มาทับลัคนานะจะบอกให้นะ คิดมาก เครียด วิตกกังวล เสาทับลักเป็นอย่างนี้ เสาทับลักเป็นอย่างนี้นะ ส่วนบริบทมาอย่างไร ไปหาดูเอา ไปหาดูเอา นะฮะดีก็ดีทับลักละเสีย ก็เสียทับลักละอ้าวทีนี้เอาภพเรือนมาคุยกันด้วยสิ วินาศทับลัก วินาศคือความเสียหายก็ได้ ไม่ใช่ก็ได้ได้อะ <coughs> เพราะวินาศมันเสียหายอยู่แล้วนะ มีความเสียหายอะไรมาทับลัก หรือ มีเรื่องราวติดต่ออะไรกับต่างถิ่นแดนไกลเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาในดวงชะตาแล้ว หรือ ปิดบังซ่อนเร้นมีอะไรที่ต้องอยู่เบื้องหลังเขาไหม ไปเป็นเบื้องหลังอะไรเขาไหม มีอะไรหลบหลบซ่อนๆไหมในช่วงที่เสาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยพระเสามาเป็นอย่างเงี้ย นะ ก็มาร่วมกับราหูที่เป็นตัวคุณน่ะแสดงว่าอาจมีการติดต่อ กับต่างถิ่นแดนไกลได้ไหมมีการติดต่ออะไรลับๆได้ไหม นะฮะมีการติดต่ออะไรแบบลับๆบอกใครไม่ได้หรือ การติดต่ออยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยไปเป็นเบื้องหลังให้ใครอะไรอย่างนี้ได้นะไปเป็นเบื้องหลังเขามาเนี่ยไปเป็นเบื้องหลังอะไรให้ใครอย่างเงี้ยได้นะนะฮะ คอยอยู่เบื้องหลังเพื่อนอยู่เบื้องหลังญาติ นะอยู่เบื้องหลังของสังคม อยู่เบื้องหลังของสังคมให้ที่เป็นเป็นที่ปรึกษาไงเบื้องหลังสังคมเป็นที่ปรึกษาไง ได้นะ นะฮะ และทีนี้พอหลังจากหนึ่งมีนาเข้าเกณฑ์ของพระรหัส นะฮะพระรหัสก็คือการเงินคุณนี่แหละที่ผ่านมา พระรหัสเป็นเกษตรเงินเป็นเกษตร ดีจริงดีครับตามดาวจรเนี่ยดีแน่ๆล่ะแต่ถามท่านทักษาสักคำหรือยังว่าดีจริงหรือเปล่านะ เออดาวการเงินเป็นเกษตรเขาดีกันไหมฉันไม่ดี นั่นแหละไปถามทักษาดูหรือยังท่านทักษาขาทำไมถึงไม่ดีว้ายกาลีเรียบร้อยเลย จะดีได้อย่างไรล่ะเป็นเกษตรด้วยกาลีเป็นเกษตรด้วย หนักละ หนักละทีนี้นะฮะ นะฮะ บางคนก็เป็นกาลีแต่ไม่หนักอะไรมีดาวอะไรมาผ่อนคลายให้ไหมดาวเดิมนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วดาวเดิมก็มีส่วนเห็นไหมอ่าบางคนหนักกว่าที่คิด มีอะไรร้ายๆซ่อนอยู่ไหม เนี่ยสองทางเนี้ยซ่อนอยู่ไหมซ่อนอยู่ ก็เอาเรื่องเอาราวเบียดเบียนเงินฉันสินะ อ่ะนั่นหมายถึงว่าก่อนสิบเก้าเมษาพอสิบเก้าเมษาเนี่ย ท่านยกมาเป็นราชาโชคเชียวนา นะครับ เกษตรดีกว่า อุดดีกว่า ราชาโชคดีกว่าอันไหนดีกว่า ไม่มีใครดีกว่าใครครับเพราะความหมายเขาคนละแบบอืม อุดก็ยิ่งใหญ่เกษตรก็มั่นคงราชาโชคก็มีโชคโดยง่ายดายก็ได้เอา นี่ อันไหนล่ะนะ มันดีคนละแบบ ฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าว้ายเสียดายเกษตรจังไม่ต้องเสียดายฮะราชาโชค อันนี้ไม่ขี้เหร่นะบอกให้ราชาโชค ผมเคยดูดวงคนถูกรางวัลที่หนึ่งสองคน แต่คนอื่นก็ไม่เคยบอกผมไม่รู้เขาถูกหรือเปล่านะอาจจะถูกรางวัลใหญ่ไม่เคยบอกก็ได้นะฮะ แต่สองคนนั้นน่ะ เขาเนี่ย ยังบอกว่าท่านหนึ่งเป็นมีนอีกท่านหนึ่งเป็นธนูจริงนะสองท่านเนี่ยเป็นมีนกับคนธนูจริงๆนะ พระราชก็คือประจำตัวเขาเนี่ยเป็นตนุรักษ์เขาอะ ขณะเกิดพระราชเป็นราชาโชคทั้งคู่เลย เป็นราชาโชคทั้งคู่เลย นะฮะถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะทักษะดีด้วยดาวฮะประมาณนี้อ่ะนั่นเรื่องของทางนั้น ฉะนั้น พระรหัสเป็นราชาโชค ก็ไม่ได้แพ้เกษตรและอุดเลย <coughs> นะฮะมาดีดังโชคลาภไง ติดต่ออะไรง่ายๆฉะนั้นคุณอยู่ในภพสหชะภพติดต่ออยู่แล้วเนี่ย มีเงิน เข้ามา ทับตนุรักษ์ แสดงว่ามีตังเข้ามาแล้วและเป็นราชาและเป็นราชาโชคมากันแบบง่ายๆด้วยอ่า ไม่เหงื่อไม่ต้องตกกันมากครับออกแรงกันเล็กๆน้อยๆ ได้กันแบบง่ายๆนี่การเงินจะเป็นอย่างนี้ราชาโชคนะราชาโชคนะ พระรหัสยังมาอีกเรือนนะที่ราศีธนูพบการงาน นะการงานเมื่อปีแล้วเป็นเกษตรปีนี้งานเป็นราชาโชค งานเป็นราชาโชคเงินเป็นราชาโชควายราศีกุม ดีนะดีนะ มีข้อเสียอย่างเดียวถามท่าน ถามท่านทักษะอีกแล้ว อะไรก็รบกวนท่านทักษะบอกเออไอ้พวกนี้นะฮะวันๆเองถามข้าอย่างเดียวเลยไม่ถามท่านถามใครล่ะเออไม่ถามท่านให้ถามใครอ่ะนะนั่นเป็นอะไรมาตอบสักคำก็ได้จบๆนะฮะไปถามท่าน เงินและงานเป็นราชาโชคงานดีเงินดี ปีหกหกนี่ปีทองเป็นเป็นหนึ่งในปีทองจากปีปีที่แล้วเนี่ยทับลักษณ์นี่ก็เรียกว่าเป็นปีทองเหมือนกันนะเป็นเกษตร ปีนี้เป็นราชาโชค ทั้งงานทั้งเงิน นะฮะ ได้มาโดยง่ายมีโชคเกี่ยวกับงานมีโชคเกี่ยวกับเงิน ทับ ตนุรักษ์ด้วยทับตนุรักษ์ด้วยนี่นี่ ดีไหมล่ะ อ่าดีไหมล่ะ ดีไม่ดีถามท่านทักษาสินะนะถามท่านทักษาสิว่ามาอย่างไรก็ถ้ามาเป็นสี นะถ้ามาเป็นสี ก็ดีงามแล้วนี่ ได้สีได้คุณงามความดีของสีคุ้มอีกต่างหากด้วย งานดีเงินดีได้มาโดยง่ายติดต่อฮะ เราอยู่พบติดต่อดิติดต่ออะไรเกี่ยวกับงาน เงินทองก็จะสำเร็จงานนั้นง่ายและเงินทองก็จะง่ายตามด้วย นี่หกหกเป็นอย่างนี้หกหกเป็นอย่างนี้เอ๊ะดีไหมดีนะ แต่ ดูด้วยทักษามาร้ายเนี่ย อาจไม่เป็นอย่างที่คิดนี่จะให้กุมทั้งโลกเหมือนกันไม่ได้หรอกครับ นะฮะเป็นไปไม่ได้ คนเป็นล้านคนเหมือนกันได้ไงแม้ราศีเดียวกันลัคนาเดียวกัน ดาวเดียวกัน ภพเรือนเดียวกัน ทำไมต่างกันน่ะนั่นแหละท่านทักษาแหละทำให้ต่างสอง มีดาวเดิมอะไรไหมเอ่ย นะ คู่มิตรก็ดีไปคู่ศัตรู ก็ให้โทษไป ถึงจะดีอ่ะเจอคู่ศัตรูถึงจะดีอย่างไร ฉันก็ต้องโดนแบ่ง อะไรต้องมาแบ่งอะไรไปอย่างต้องมีใครมาแบ่งฉันด้วยแน่ๆเลยอ่าคู่ศัตรู ถ้าเป็นคู่มิตรจะมีมิตรคอยส่งเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คล้ายๆทักษะแหละ คล้ายๆทักษะแหละเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละอ่าเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> นะ เกณฑ์เรียกว่าดีทีเดียวล่ะ นะฮะเกณฑ์ดีทีถ้าทักษะเป็นกลางๆล่ะ <coughs> ก็ได้อย่างกลางๆนะแต่ดาวเดิมก็ ร้ายก็มาแบ่งปันดีก็ส่งเสริมเนี่ยก็ประมาณนั้นนะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะ งานก็ดีเงินก็ดีตัวเองก็อยู่ในภพการติดต่อด้วยตำแหน่งราหูตรงนี้สำหรับราศีกุมเนี่ยไม่เสียหายอะไรนะ ไม่เสียหายเลย นะฮะ ดาวเสาร์ล่ะ เสาร์เนี่ย เขาเป็นเรียกว่า เจ้าเรือนสองเรือนนะฮะ นะฮะเสาร์นี่เจ้าเรือนสองเรือนเอ๊ะถ่ายยังหวาเสาลืมเลยโม้มากลืมเลยนะฮะ เสาเนี่ยไปอยู่ที่กุมเนี่ยอย่าได้ คิดว่าท่านมาอาศัยราศีกุมนะครับ ท่านเป็นเจ้าของบ้านนะอย่าลืม นะฮะเดิม เสาเป็นเจ้าของราศีกุมและมังกร นะฮะเดิมเสาเป็นเจ้าของราศีกุมและมังกร ทีนี้ <coughs> มีการคำนวณ <coughs> โทษนะฮะมีการคำนวณอะไรบางอย่าง พระอาทิตย์ส่งแสงให้โลกตลอดเวลา ด้านที่โดนแสงก็ได้แสงด้านหลังก็จะเป็นเงามืดนั่นแหละ จุดคำนวณพระราหูละ นะฮะจุดคำนวณพระราหูละ เมื่อได้พระราหูแล้ว นำมาใช้ในโหราศาสตร์ เมื่อมาอยู่ในนี้ ก็ต้องมีบ้านมีเรือนให้ท่านอยู่สินะฮะมาไม่ใช่มา ล่อนเล่อยู่ไม่ถูกต้องต้องมีบ้านอยู่จะให้ไปอยู่กับพระฤหัส แม่ดาวมืดมืดมัวมัวไปอยู่กับพระก็กระไรอยู่ นะฮะเอ๊ท่านเสาเอ่ยท่านเสาเป็นหัวหน้าดาวร้ายก็รับพระราหูไปด้วยสิ ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ เสาก็ให้ราหูเช่าบ้านเขาว่าอย่างนั้น ราหูสัญญาเช่านี่ตลอดกาลนะไม่มีวันไล่นะ ราหูก็เลยมาอยู่บ้านพระเสาร์ นะฮะพออยู่บ้านนี้เขาก็เลยเป็นเกษตรที่บ้านนี้แล้วพระเสาร์ล่ะฉันเจ้าของบ้าน เดิมฉันเป็นเจ้าของบ้าน ฉันให้เช่าฉันไม่ได้ขาย ฉันก็เลยยังเป็นเจ้าของบ้านอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่ฉันไม่ค่อยได้อยู่ไงแต่ฉันเป็นเจ้าของบ้านร่วมกับราหูฉะนั้น ที่กุม ทั้งราหูและเสาก็เป็นเจ้าของบ้านฮะทายเยี่ยงเกษตรทั้งคู่นะฮะทายเยี่ยงเกษตรทั้งคู่พระเสาร์ก็น่าจะทายไปแล้วนะนะฮะเมื่อกี้ต้นคลิปน่าจะทายแล้วล่ะพระเสาร์นะฮะเสาก็อยู่ที่กุมอย่างเกษตรทายเสานี่ทายเยี่ยงเกษตรนะอย่าไปทายเยี่ยง ผู้อาศัยนะครับประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้เท่ากับว่าปีหกหก ง่ายๆ ปีหกหกสรุปเลยปีหกหก ถ้าทักษาสามองค์นี้ไม่เสีย ราศีกุมดีงามก็แล้วกันนะ ดีงามถึงดีมากด้วยถ้าทักษาดีส่งเสริมและมีดาวดีส่งเสริม ดีมากๆก็แล้วกันนะราศีกุม เป็นปีที่ดีงามมากๆก็ว่าได้ จริงๆนะเป็นปีที่ดีงามมากๆได้อาจมีปัญหาอะไรที่ คือเหมือนกับ วัดใจอย่างเดียววัดใจไหนวัดใจพระเสาร์นี่แหละ เป็นกาลีมาหรือเปล่าล่ะเป็นกาลีมา อันนี้เหนื่อยหน่อยเป็นสีมาสีกุมรักสบายละส่งเสริมอื้อหือเรียกว่าชะเรียกว่าเสือติดปีก อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยราศีกุมประมาณนี้แหละ นะฮะแล้วก็จะเดี๋ยวจะมีคลิปดาวจรก็ว่าค่อยว่ากันไปอันนี้เป็นเค้าโครงของ ปีหกหกราศีกุมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับและขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมนะฮะขอบคุณอย่างสูงเลยครับสวัสดีปีใหม่ครับ